สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเคมีไฟฟ้า กระผมนายณัฐวัฒน์จันปาน
ดิฉันนางสาว Sunisa Pimpayup
ดิฉันนางสาวกมลชนกอ่อนละมูล
ดิฉันนางสาวพัชรพร เสคำพันธ์
ดิฉันนางสาวคุณชยาชอบค้า และดิฉันนางสาวลินลดารัตนี ความรู้เรื่องไฟฟ้า ความรู้เรื่องเซลล์เคมีไฟฟ้า และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเซลล์เคมีไฟฟ้า นำไปสู่นวัตกรรมด้านพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่น การพัฒนาสารที่เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ ขั้วไฟฟ้า อิเล็กโทรไลต์ ดังตัวอย่างต่อไปนี้
สารที่เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ การเปลี่ยนแปลงชนิดของสารที่เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ในเซลล์เคมีไฟฟ้าสามารถทำให้ศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เปลี่ยนแปลงไปดังได้ศึกษามา นอกจากนี้สารบางชนิดที่เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์เมื่อมีการดูดกลืนพลังงานแสงอาจนำมาใช้เป็นส่วนประกอบในเซลล์แสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ เช่น ซิลิคอนที่เจือด้วยธาตุหมู่สามหรือห้า ซึ่งเป็นสารรับแสงในเซลล์แสงอาทิตย์ที่นิยมใช้ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการใช้สารอินทรีย์ประเภทย้อมสีบางชนิด เป็นสารรับแสงเพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ และเรียกสารเซลล์แสงอาทิตย์ประเภทนี้ว่าเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดสีย้อมแสง ในปัจจุบันมีการพัฒนาแสงอาทิตย์ ที่ใช้รับแสงประเภทต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ยืดอายุการใช้งาน และมีราคาสูง
ขั้วไฟฟ้าการปรับเปลี่ยนขั้วไฟฟ้า สามารถทำให้สมบัติการนำไฟฟ้า หรือการเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์บนขั้วไฟฟ้าเปลี่ยนแปลง ซึ่งปัจจุบันมีการศึกษาและพัฒนาขั้วไฟฟ้ามีสมบัติที่พึงประสงค์สำหรับการประยุกต์ใช้เคมีไฟฟ้าต่างๆ มากขึ้น เช่น การเพิ่มรูพรุนของขั้วไฟฟ้า เพื่อเพิ่มสมบัติการนำไฟฟ้า และเพิ่มพื้นที่ในการเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ การนำไฟฟ้าชนิดสารประกอบของลิเธียมในขั้วไฟฟ้าของลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ เช่น ลิเธียมโคบอลต์ออกไซด์ ให้พลังงานต่อมูลสูง แต่ค่อนข้างอันตราย ในขณะ ลิเธียมไอรอนฟอสเฟต ให้พลังงานต่อมูลต่ำ กว่าแต่มีอายุการใช้งานนานกว่า และปลอดภัยกว่าบ้านเรือน และยานพาหนะ
การใช้แกรฟีน ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของผลึกคาร์บอน เป็นขั้วไฟฟ้าเนื่องจากแกรฟีนเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้าเป็น นำความร้อน โปร่งแสง และมีความหนาหนึ่งชั้น อะตอมจึงได้รับความสนใจที่จะนำมาพัฒนาให้เป็นขั้วไฟฟ้าสำหรับเซลล์แสงอาทิตย์ แบตเตอรี่ อุปกรณ์ตรวจวัด และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงหรือมีขนาดเล็ก การเคลือบขั้วไฟฟ้าด้วยเอนไซม์หรือสารเคมีบางชนิด เพื่อเพื่อทำให้ขั้วไฟฟ้าเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์จำเพาะกับสารเพียงบางชนิดมากยิ่งขึ้น ในอุปกรณ์ตรวจวัดปริมาณสารที่สนใจ เช่น เครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด
อิเล็กโทรไลต์ อิเล็กโทรไลต์ส่วนใหญ่ที่ได้รับการศึกษามามักเป็นสารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลว ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าบางประเภทมีอายุการใช้งานสั้น เนื่องจากการรั่วของตัวสารละลาย ดังนั้น จึงมีการพัฒนาอิเล็กโทรไลต์ที่มีสถานะเป็นของแข็ง เช่น อิเล็กโทรไลต์ของแข็งในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งนอกจากจะทำให้แบตเตอรี่อายุการใช้งานเบาลงสามารถประจุไฟได้เร็วขึ้นและมีความปลอดภัยมากขึ้น เนื่องจากไม่มีตัวทำลายอินทรีย์ไวไฟ
สรุปเนื้อหา เคมีไฟฟ้าเป็นการศึกษาปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไฟฟ้า โดยปฏิกิริยาเคมีที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนระหว่างสารเรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ ประกอบด้วยครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันของตัวรีดิวซ์ให้อิเล็กตรอนและครึ่งปฏิกิริยารีดักชันของตัวออกไดซ์ซึ่งรับอิเล็กตรอน ความสามารถในการให้หรือรับอิเล็กตรอนในปฏิกิริยารีดอกซ์ได้การทดลองการดุลสมการรีดอกซ์ทำได้โดยวิธีการเลขออกซิเดชันหรือวิธีครึ่งปฏิกิริยา เซลล์เคมีไฟฟ้าประกอบไปด้วยขั้วไฟฟ้าและอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งอาจเชื่อมต่อแต่ละครึ่งเซลล์ด้วยสะพานเกลือหรือเยื่อขั้วไฟฟ้า ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเรียกว่าแอโนด และขั้วไฟฟ้าที่เกิดปฏิกิริยารีดักชันเรียกว่าแคโทด เซลล์เคมีไฟฟ้าสามารถเขียนแสดงได้ด้วยแผนภาพเซลล์
ศักย์ไฟฟ้าของเซลล์คำนวณได้จากค่าศักย์ไฟฟ้าของครึ่งเซลล์ ถ้ามีค่าเป็นบวกแสดงว่าปฏิกิริยารีดอกซ์เกิดขึ้นได้เอง ซึ่งพบในเซลล์กัลวานิก แต่ถ้ามีค่าเป็นลบแสดงว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ไม่สามารถเกิดขึ้นเอง ต้องมีการให้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิด ไฟฟ้าภายนอกจะเกิดปฏิกิริยา ซึ่งพบในเซลล์อิเล็กโทรลิติก
ความรู้เกี่ยวกับเซลล์เคมีไฟฟ้า ทั้งเซลล์กัลวานิก และเซลล์อิเล็กโทรลิติก สามารถนำไปใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ การชุบโลหะ การแยกสลายตัวด้วยไฟฟ้า การทำโลหะให้บริสุทธิ์ การป้องกันการกัดกร่อนของโลหะ และการพัฒนาเทคโนโลยีที่นำไปสู่นวัตกรรมด้านพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ